สวัสดีครับ ผมศักดิ์ครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับชมรมนักวิ่งพลังผักคลับ ศูนย์ศูนย์หก วันนี้เป็นตอนที่ หก แล้วนะครับผม ก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับสำหรับพอดแคสต์นะครับ การพูดคุยกันนะครับของผม รันวิสะจากที่เราเคยคุยกันเอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนของนักวิ่งนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันนะครับ ในเรื่องของการกินนะครับ การกินซึ่งเริ่มต้นในเรื่องของการกินนะครับ ด้วย เรื่องของอาหารกันก่อนนะครับผม อาหาร คืออะไร นะครับ ในมุมมองของผม จะมีคุณสมบัติอะไรบ้างในอาหารต่างๆที่ผมรับประทานในแต่ละวัน และจะส่งผลต่อการฟื้นฟู การให้พลังงานและการพักผ่อนของเราเหล่านักวิ่งอย่างไร โยคะ Mind and Body นะครับ เล่มนี้นี่เอง ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมแนะนำคร่าวๆก่อนนะ ก็คือจะมีเรื่องราวนะครับของ โยคะ ประวัติความเป็นมา ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนถึงในเรื่องของการฝึกฝนต่างๆ ท่วงท่าต่างๆของโยคะอาสนะนะครับ การพักผ่อน การหายใจ และ เรื่องที่เราจะพูดกันวันนี้นะครับ ก็คือ เรื่อง You are what you eat นั่นก็คือเรื่องของอาหารนั่นเอง อาหารเนี่ย ในมุมมองของโยคี มีจุดประสงค์สองอย่างในการรับประทานอาหาร เข้าไป หนึ่งก็คือเพื่อเพิ่มพลังงาน ที่ใช้ชีวิต สองก็คือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายจากกิจกรรมต่างๆ เหมือนเหมือนกันนะครับสำหรับนักวิ่ง พวกเราก็รับประทานอาหารเข้าไปเพื่อที่จะเพิ่มพลังงานที่ใช้ในการวิ่งแล้วก็ใช้ชีวิต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายจากการวิ่งเหมือนเหมือนกันนะครับ จะเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าการเป็นมังสวิรัติในแบบของโยคีนั้นนะครับ ก็คือการรับประทาน พืชผัก นะครับ แล้วก็ผลไม้ เป็นหลักนะครับ อาหารที่มาจากสัตว์บางบางส่วนเช่นนมหรือว่า dairy product บางประเภทนะครับ เช่นชีสหรือว่านม ในหนังสือเล่มนี้เขาก็ บอกว่าอ่าโอเคเรามาพิจารณานะครับว่า มนุษย์เป็นสัตว์ประเภท กินพืชนะครับ เราก็เป็นลิงประเภทหนึ่ง มีลำไส้เป็นข้อป้อง ถ้าเป็นสัตว์ที่กินเนื้อสัตว์เขาก็จะมีลำไส้ที่เป็นเรียบๆแล้วก็สั้นนะครับ อันนี้ของมนุษย์ก็คือเป็นปล้องๆแล้วยาวๆ ตัวนี้ก็คือเรื่องของห่วงโซ่อาหารใช่ไหมครับ ซึ่งก็จะสะสมสิ่งต่างๆที่ไม่ดีเข้าไปจนถึงด้านบน ถ้าเกิดเรากินพวกสัตว์ขึ้นไปนะครับ คร่าวๆก่อนนะครับ ในส่วนของ อาหารประเภทเนื้อสัตว์นะครับ ก็จะมีไขมันสูง แล้วก็มีไฟเบอร์ต่ำ ทำให้ไม่ดีต่อลำไส้ อาหารที่เป็นกลุ่มพืชผักก็จะมีไฟเบอร์สูงไขมันต่ำนะครับ ก็จะดีต่อลำไส้ด้วย แล้วก็ไม่ได้มีให้มีการให้พลังงานที่มากเกินไป เพราะว่าไขมันเนี่ยหนึ่งหน่วยก็คือมีพลังงานเยอะใช่ไหมครับ ในส่วนของจริยศาสตร์แล้วก็ ecology นะครับ ก็คือระบบนิเวศก็จะดีกว่า เพราะว่าการที่เรารับประทานเนื้อสัตว์เนี่ยในทุกๆศาสนาก็คือเขาห้ามการฆ่าสัตว์อยู่แล้วนะเป็นเป็นหลัก ระบบนิเวศนะครับ ที่จะต้องถางป่าในการปลูก พืชเพื่อเลี้ยงสัตว์ ถางป่าปลูกพืชเพื่อเลี้ยงสัตว์อ้าวทำไมไม่ไม่ไม่ทานพืชเลยใช่ไหมครับโอเคเราจะได้ข้ามไปเลยข้ามกลับไปทานพืชเลยก็จะได้ไม่ต้องถางมากแล้วก็ปลูกหลายๆอย่างทาน ต้นทุนนะครับหลังจากที่เราต้องถางเยอะแล้วก็ดูแลเยอะใช่ไหมครับต้นทุนก็จะสูงสูงสูงทำให้เนื้อสัตว์เนี่ยมีราคาที่แพง แต่ถ้าเราทานพืชเลยมันก็ต้นทุนต่ำนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยจะสังเกตว่าเราไปตาม ร้านร้านร้านสะดวกซื้อหรือพวกร้านร้านที่ขายวัตถุดิบใหญ่ๆเช่นแมคโครอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีถั่วมีผักมีอะไรเยอะมากในราคาที่ไม่แพงเลย และในเรื่องของพื้นที่ด้วยนะครับพื้นที่ที่ใช้ในการเลี้ยงวัวหนึ่งตัว สามารถ โอเคอาจจะตีว่าเลี้ยงคนได้คนหนึ่งเนาะแต่ถ้าเราเอาพื้นที่นั้นมาปลูกพืชผักนะครับก็จะสามารถเลี้ยงคนได้สามสิบคน ตามที่เล่มนี้อ้างเอาไว้นะครับ ในส่วนของอาหารอาหารเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสามระดับนะครับเขาจะแบ่งเป็นระดับนะครับ ระดับของอาหาร อาหารระดับที่เป็นระดับ ที่ over activity รับประทานเข้าไปแล้ว over นะครับ ก็คือประเภทที่หนึ่ง ทานเข้าไปแล้ว over active เกิดร่างกายก็คือจะเกิดไม่ balance นะครับ ยากต่อการที่จะมีความสุขก็คือเหมือนกับเผ็ดเกินไปหวานขมนะครับมีรสชาติที่หนักเกินไป มีรสชาติมากเกินไปนะครับเป็น soft drink นะครับเป็น ขนมปังที่เป็นแบบ แป้งขาวแล้วก็พวกช็อกโกแลตกาแฟ ชา หัวหอมกระเทียมด้วย นะครับตรงส่วนนี้ ก็จะเรียกว่า ระชะ ระชะ คืออาหารประเภทที่ทำให้เกิด over activity ต่อไปเป็นขั้นตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็คือเป็นอาหารที่ เรียกว่าสัตตะ สัตตะ แปลว่า purity นะครับ คือบริสุทธิ์ เป็นอาหารที่มี ระดับความ active แล้วก็เฉื่อยอยู่ตรงกลางๆนะครับ เป็นพวกอาหารสด เป็น ผักผลไม้นะครับ แล้วก็ถั่ว แล้วก็ถ้าเป็นอาหารที่เป็นขนมปังก็มีนะ เป็นขนมปังโฮลวีตก็ได้ หรือว่าเป็น process บางอันที่เป็นพวกเส้นต่างๆ เส้นพาสต้าที่เป็น whole wheat whole grain อะไรต่างๆนะครับ ก็จะอยู่กลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีชีสและก็นมด้วยนะครับ ชีสและก็นมเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นอาหารประเภทสัตตะนะครับ เป็นประเภทที่รับประทานเข้าไปแล้ว ยังมีความ มีความที่เขาเรียกว่ามีความสงบอยู่แต่เพียงแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ อาหารประเภทที่เป็นอุตสาหกรรมที่เป็น dairy product นั้นนะ หลังๆมานะครับ อันนี้เราพูดถึงในอดีตเนาะ ในอดีต ในอดีตก็คือมีวัวเดินอยู่ มีวัวนมเดินอยู่ อ่าโอเค มันปกติ แต่ทุกวันนี้คือมันเป็นอุตสาหกรรมใหญ่มากนะครับ ทำให้เกิด ปัญหาต่างๆมากมาย ถ้าเพื่อนๆสนใจติดตามศึกษาเรื่องนี้ก็จะทราบดีครับว่า Dairy Product เนี่ยได้ทำร้ายโลกค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็จะพยายามหลีกเลี่ยง ผมเองก็คือพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ แล้วก็กลุ่มถั่วต่างๆ ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ พฤติกรรมของคนที่ทานอาหารประเภทสัตตะ ก็คือเป็นประเภทที่เป็น purity นะครับ ก็จะเป็นคนที่ทำสมาธิได้ง่าย จิตใจสงบนะครับ ทำให้พักผ่อนได้เยอะ ฟื้นฟูร่างกายก็จะดี สารอาหารที่ได้ก็จะครบนะครับ แล้วก็เหมาะกับมนุษย์เราด้วยในแง่ของลำไส้ ในแง่ของไฟเบอร์นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มอาหารที่ผมทานเป็นหลักๆอยู่ ในปัจจุบัน ประเภทที่สามนั่นก็คือธรรมะนะครับ นั่ง นั่งอยู่แล้วก็ ดูก้มหน้าแล้วก็ เครียดนะครับ ธรรมะมีอะไรบ้างนะฮะธรรมะก็คือเนื้อสัตว์นะครับต่างๆ ปลาไข่ แอลกอฮอล์นะฮะแต่ละอันใช่ไหมครับสำหรับเพื่อนบางท่านที่แบบอุ๊ยเข้าเริ่มเข้าตัวแล้ว แล้วก็จะมีพวก อาหารที่ ปิ้งย่าง นะครับ อาหารแพ็กเกจนะครับใน overcook สุกเกินไปนะครับอาหารที่ สุกแล้วสุกอีกสุกแล้วมาอุ่นอีกสุกแล้วมาอุ่นอีกนะครับ หรืออาหารประเภทที่ เติบโตในที่มืดเช่นพวกเห็ดนะครับ เหล่านี้นะครับเป็นธรรมะ ธรรมะเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการ เหนื่อยเหนื่อยหน่าย นะครับ แล้วก็ เกิดอาการ depression นะครับ เป็นความ กดดันนะ การกินมากเนี่ย การกินมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นธรรมะแบบหนึ่ง overeating ครับ ไม่ว่าคุณจะกินอะไรนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดพฤติกรรมประเภท ขี้เกียจนะครับ แล้วก็ เหนื่อยล้าง่าย แล้วก็ ไม่มี motivation ก็คือไม่ไม่กระตือรือร้น ทำให้เนี่ย ไม่สดชื่น อาหารประเภทนี้ก็คือหนืดไม่สดชื่น นะครับ ราชะสดชื่นเกินไป สดชื่นเกินไป ธรรมะหนืดเหนื่อยหนืดเหนื่อย ราชะสดชื่นสดชื่นอ๋อรุนแรงร้อนแรง ธรรมะอ๋อเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ทีนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรใช่ไหมครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม โอเค คือตอนนั้นเนี่ย เมื่อนานมาแล้วนะครับ ประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว ผมก็เห็นหนังสือเล่มนี้แหละที่บ้านของคุณพ่อนะครับ ก็หยิบมาอ่าน ไอ้ที่ผมอ่านให้เพื่อนๆฟังเมื่อสักครู่เนี่ยทั้งหมดนะครับ ผมเนี่ย เริ่มอ่านเริ่มศึกษามาจากเล่มนี้นะครับ ซึ่งเป็นต้นต้นกำเนิดความคิดในปรัชญาทางอินเดีย แล้วก็ทางความคิดเกี่ยวกับเรื่องที่จะมาฝึกโยคะนะครับ แล้วก็ปรับใช้ในชีวิตประจำวันจนถึงปัจจุบันนะครับ เริ่มต้นเริ่มแรกเลยที่ผมหันมา ทาน plant-based นะครับ ซึ่งก็คือการทานพืชเป็นหลักเนี่ยก็เกิดจากหนังสือเล่มนี้ ตอนแรกสุดเนี่ยผมเนี่ยมีปัญหาด้านการกินนะครับ ผมเป็นคนที่มีปัญหาด้านการกินมาตั้งแต่เด็กๆ ก็คือกินอะไรเข้าไปนิดๆหน่อยๆก็จะแพ้ ก็จะปวดท้อง ก็จะแบบไม่สบายท้องนอนไม่หลับนะครับ เป็นคนที่เคยดื่มหนักด้วยนะครับ ดื่มแอลกอฮอล์หนักจนแบบต้องนอนโรงพยาบาล แล้วก็นอนปวดท้องอยู่เป็นอาทิตย์อาทิตย์นะครับ ก็เลยเลิกดื่มนะฮะ แล้วก็ เลิกทานเนื้อสัตว์ในเวลาเดียวกันในปีประมาณปีช่วงปี สองพันสิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณสิบเกือบสิบปีที่แล้วนะครับ ก็ เริ่มต้นรับประทานอาหารประเภท plant-based นะครับ โดยหนังสือเล่มนี้แหละ ผมก็เอามาเปิดอ่าน แล้วก็ได้เห็นคำว่าสัตตะ นะครับ ราชะ ธรรมะ ตมะนะครับ ต่อเต่า ตมะ ราชะ ธรรมะ เห็นถึงระดับของการกินอาหารตรงกลางที่เป็น สัตตะนะครับ ซึ่งเป็นอาหารที่บริสุทธิ์ เราก็เลยได้มานั่งคิดว่า อืม การที่เรารับประทานอาหารที่มัน บริสุทธิ์สด แบบนี้มันจะทำให้เกิดพลังชีวิตเกิด vital force นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อในอดีต นะครับผมรู้สึกว่าการกินอาหารเนี่ย แต่ในอดีตเนี่ยของตัวเองนะครับ มันเป็นอะไรที่ทำไมมันถึงเหนื่อยทำไมมันถึงปวดท้องทำไมมันทำไมเราต้องเทอะไรเข้าไปในร่างกายเทอะไรเข้าไปในร่างกายใช่ไหมครับเยอะแยะไปหมดเลยแล้วทำให้เราเหนื่อยขนาดนี้หรือว่า จะต้องแบบกระตุ้นเราขนาดนี้ทำให้เราเหมือนกับ หนักมากๆหนักตัว ไม่สบายตัว ก็เลยลองเปลี่ยนมาดูนะครับ ก็เนื่องมาจากว่านิสัยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบหักดิบอะไรแบบประมาณหนึ่งนะครับในสมัยนั้นก็เลยโอเคนะเลิกทุกอย่างมาครั้งหนึ่งแล้วก็ มาลองรับประทานดูนะครับก็เห็นประโยชน์นะครับของการกินอาหารที่เป็น อาหารแบบ โยคีในแบบนี้นะครับปีสองปีมานี้ก็มีกระแสในเรื่องของสภาวะ โลกร้อนจากการรับประทานเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีบทความมี เรื่องของการรณรงค์ให้ หลีกเลี่ยงการรับประทานเนื้อสัตว์จากอุตสาหกรรมสัตว์ใช่ไหมครับต่างๆซึ่งมันส่งผลต่อสภาวะโลกร้อนในมุมต่างๆนะครับทั้งเรื่องของพื้นที่ ที่ใช้ในการปลูกข้าวโพดนะครับในภาค เหนือของภาคเหนือของเราขึ้นไปอีกนะครับในต่างประเทศแถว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  เชียงใหม่เชียงรายเราจะได้ยินนะครับว่ามี ไฟป่าแล้วก็มีควันใช่ไหมครับจำนวนมากซึ่งกำลังเป็นเรื่องที่พูดคุยกัน ถกเถียงกันมากในวงกว้างในช่วงนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะฮะข้อเท็จจริง คืออะไรนะครับ ข้อเท็จจริงก็คือว่าเราเลี้ยงสัตว์ด้วยข้าวโพด ที่เป็นข้าวโพดสำหรับการเลี้ยงสัตว์แล้วเราก็ไปถางป่านะครับเพื่อที่จะปลูกข้าวโพดตัวนี้เพื่อที่จะมาเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมครับ พอเราเอาข้าวโพดมาเลี้ยงสัตว์เพื่อที่จะเอาสัตว์มากิน หรือเอาไข่ของสัตว์มามากิน ใช่ไหมครับมันก็เลยมันก็เหมือนแบบบายพาสมันเลยจริงๆคือเราน่าจะเริ่มต้นไปกินพืชตั้งแต่แรก มันก็จะ make sense กว่า มันก็จะเป็นอะไรที่ ประหยัดพลังงานมากกว่าคือเรากำลังจะพูดเรื่องง่ายๆแบบนั้นนั่นแหละกันนะครับ ซึ่งก็คือเรื่องง่ายๆที่เขาก็ทำกันมาตั้งแต่ นานแล้วนะครับตั้งแต่โบราณมาแล้วว่าการจัดการเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ถ้าในเรื่องของความเชื่อเรื่องของศีลธรรมหรืออะไรต่างๆมันก็ไม่ได้มีในศาสนาไหนเลยนะครับที่จะอนุญาตให้เราฆ่าสัตว์กันได้อ่าแบบว่า แบบแบบ จำนวนมากๆจริงๆกว้างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับในส่วนของผมนะ ผมเข้าใจว่าการกินอาหารเนี่ย ส่วนหนึ่งนะครับ มันเป็นเรื่องของความเชื่อ คือใครจะเชื่อแบบไหนก็รับประทานแบบนั้น นะครับใครจะเชื่อว่า จะต้องทานได้รับ โปรตีนมาจากแหล่งไหนนะครับหรือว่าคาร์โบไฮเดรตมาจากแบบไหน แต่ละสังคมแต่ละ ครอบครัวนะครับแต่ละประเทศก็คือแตกต่างกัน ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมานั่งฟันธงว่าคุณเป็นนักวิ่งจะต้องกินอย่างนั้นกินอย่างนี้เท่านั้นเท่านี้เนี่ยผมจึงไม่เคยพูดเลย นะครับไม่เคยบอกใครถามผมก็พูดกลางๆว่า โอเค คาร์โบไฮเดรตเนี่ยควรที่จะเป็นคาร์โบไฮเดรตแบบไหนเพื่อที่จะให้ได้พลังงานที่ที่ ดีนะครับแล้วก็มีกากใยพอที่จะทำให้เราไม่เหนื่อยใช่ไหมครับแล้วก็มีอาหารแบบไหนบ้างที่เราทานเข้าไปแล้วมันจะทำให้ ร่างกายของเราเนี่ยอักเสบนะครับเอ่อเป็นเป็นทุกข์เป็นโทษ ร้อนรุ่มเหนื่อยเฉื่อยในเรื่องของอาหารอาหารไม่ได้ผิด ตัวของอาหารไม่ได้ผิด ไม่มีอาหารชนิดไหนที่ผิดหรือว่าถูกหรือว่าอะไรแบบนั้นนะครับอาหารก็คืออาหาร อาหารถูกแบ่งออกเป็น ราชะ สตะ ตมะ นะครับก็คือ over activity สมดุลอยู่ที่ purity บริสุทธิ์ แล้วก็ inertia นะครับก็คือหนืดช้าอยู่ที่ตมะด้านล่าง อาหารเหล่านี้นะครับตามหนังสือเล่มนี้ ซึ่งก็เป็นศาสตร์ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้วก็ถูก สังเคราะห์วิเคราะห์อะไรกันมาไม่รู้ กี่รอบกี่ร้อยกี่พันรอบแล้วนะครับเกี่ยวกับอาหารพวกนี้ คลังความรู้ที่เก่าแก่โบราณ ระดับหลายๆพันปี แยกแบบนี้ ผมเลยเอามาเล่าให้ฟัง โอเคนะครับ ก็พอที่จะเข้าใจกัน บ้างแล้วนะครับว่า อาหารที่ผมรับประทานนั้นนะ คืออะไรนะครับแล้วก็ถูกแยกคุณสมบัติของเขาออกมาแบบไหนบ้างหนึ่ง สอง สาม นะครับคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของการเป็นนักวิ่งพลังผักของผมนะครับ ซึ่งก็คือเลือกที่จะรับประทานอาหารประเภทสตะนะครับซึ่งเป็นอาหารที่อยู่ตรงกลาง ก็จะเป็น พืชผักผลไม้เป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีถั่วเป็นโปรตีนหลักนะครับไขมันก็จะเป็นกลุ่มที่จะอยู่ในถั่วอยู่แล้วส่วนใหญ่เป็นออยล์จริงๆผมก็ทานไม่ค่อยเยอะนะครับ ไขมันดีจากผลไม้ประเภทอะโวคาโดใช่ไหมครับทุกท่านก็เคยทราบดีอยู่แล้วในเรื่องนี้นะครับผมก็รับประทานพวกนี้เป็นหลักส่วนตัวคาร์โบไฮเดรตนะครับก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนประเภท ข้าว ก็จะเป็นถ้าเป็นกลุ่มเส้นเนี่ยผมก็จะชอบรับประทานเป็นพิเศษนะครับกลุ่มเส้นเนี่ยถ้าเลือกได้ก็จะเป็นกลุ่ม ที่เป็นแป้งโฮลวีตเพื่อที่จะมีเส้นใยที่มากขึ้นแล้วก็ยังมีสารอาหารที่ ที่เยอะเยอะกว่าที่เป็นขัดขาว แล้วก็ ไฟเบอร์เยอะๆเนี่ยในพืชผักผลไม้ที่เรารับประทานเข้าไปซึ่งเราเป็นนักวิ่งใช่ไหมครับเราก็จะต้องทานอาหารที่มี แคลอรี่ที่เพียงพออยู่ เราใช้เท่าไหร่เราก็ต้องกินเข้าไปให้พอนะครับไม่ใช่ว่าจะมาคัดคัดตัดตัดลงมาแล้วกินน้อยอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ performance ของเราแล้วก็การพัฒนาของเรานี่เสียไปด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าการเป็นนักวิ่งนะครับจะต้องใช้พลังงานและจะต้องใช้ อาหารเนี่ย บางส่วนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มโปรตีนเนี่ยมา ซ่อมแซมส่วนที่ ร่างกายเนี่ยสึกหรอออกไปจากการฝึกของเรานะครับ แต่เราก็ไม่อยากจะให้ ร่างกายของเราเนี่ย รับภาระที่หนักเกินไปในการรับประทานอาหารประเภท ที่เป็น ประชะใช่ไหมครับก็คือ over activity ก็จะทำให้เราเนี่ย ร้อนแรงเกินไปแต่ผมก็ชอบทานนะครับแล้วก็มีประโยชน์ด้วยเช่นพวกกระเทียมหอมพริกอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็เป็นคนชอบทานแต่ว่าเราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงในในมื้อที่จะเกี่ยวกับการนอนพักผ่อนในตอนเย็นอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามลดลงนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ถ้าอยากทานก็ทานตอนกลางวันจริงก็มีประโยชน์นะครับสำหรับอาหารกลุ่มนี้ ส่วนอาหารในกลุ่มที่ผมหลีกเลี่ยงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะกินเหลืออยู่แค่บางอย่างก็คือ ด้านล่างใช่ไหมครับก็คือตะมะ นั่นก็คือกลุ่มที่เป็นเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับแล้วก็ processed food ต่างๆแต่ว่าเห็ดเนี่ยผมยังทานอยู่เห็นไหมครับว่าความจริงแล้วเวลาเราแบ่งออกมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะสามารถ เลือกได้นะครับเลือกได้ว่าเราจะทานอะไร เราไม่ได้ว่าเออเราจะต้องทานแต่ตัวสัตว์ตรงกลางเลยแบบจะต้องทานผักผลไม้เท่านั้นต้องถั่ว ชีสนมอะไรผมก็ทานปกติขนมก็ทานปกตินะครับแต่ว่ามันจะอยู่ในสัดส่วนที่ น้อยมากแตกต่างกันเนื้อสัตว์ผมก็ยังมีทานบ้างนะครับ แต่มันอยู่ในปริมาณที่น้อยมากแตกต่างกันไป ใช่ไหมครับพอจะเห็นภาพว่าการกินเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ย เหนื่อยยากนะครับฟื้นฟูง่ายพักผ่อนได้อย่างเพียงพอถ้าเราแยกออกมาเป็นในลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับสามขั้นแบบนี้นะครับก็คือกระตุ้นมากเกินไปเฉื่อยเฉื่อยเกินไปแล้วเรามาอยู่ตรงกลางเราก็จะนอนหลับพักผ่อนแล้วก็ฟื้นฟูได้อย่างดีนะครับอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ในการรับประทานอาหารในแต่ละวันของผมนะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายๆปี รวมไปถึงปีนี้ที่รับประทานอาหารแบบนี้เลยนะครับในโดยหลักการแบบนี้เนี่ยแบบของผมเนี่ย ที่เอาหลักการของการ มองอาหาร แยกคุณสมบัติของอาหารแล้วก็เอามาจัดการเป็นพลังงานแล้วก็ อ่า nutrition ใช่ไหมครับ ก็คือโภชนาการต่างๆ ที่เป็นสารอาหารต่างๆ และธาตุต่างๆ เข้ามาในร่างกายเราทางปาก ซึ่งเป็นช่องทางที่ใหญ่นะครับ กินเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ห้ามตัวเองค่อนข้างยากสำหรับบางท่าน เพราะฉะนั้นคลิปวันนี้ในเรื่องของอาหารของนักวิ่งนะครับ ซึ่งถูกจำแนกออกมาแบบของผมนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งมากๆเลยนะครับ ว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ผมใช้เวลาคิดที่จะพูดเรื่องนี้มานานมากๆเลยนะครับ แล้วก็พยายามที่จะพูดให้ อ่า เป็นแง่มุมที่ ไม่ซ้ำใคร แล้วก็รัดกุม เพื่อไม่ให้ เกิดความเข้าใจผิดนะครับ ในตัวของผมเองด้วย ในเรื่องของการกินต่างๆครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ในคลิปนี้ และ ฝากติดตาม Channel Run With Xa ด้วยนะครับ เราก็ยังมีคลิปต่างๆ วิดีโอต่างๆ มากมาย ที่เกี่ยวกับเรื่องของ การบรรลุเป้าหมายของคุณในเรื่องของการวิ่ง การออกไปวิ่งเพลินๆนะครับใช่ไหมครับ แล้วก็การรีวิวต่างๆ เกี่ยวกับรองเท้า แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือ หรือเพื่อนๆมีอะไรสงสัย อยากจะปรึกษาหารือสอบถามส่งการบ้านอะไรมา ผมหาผมได้ทุกช่องทาง นะครับ ก็ พบกันใหม่ในตอนหน้า Run With Xa Club ศูนย์ศูนย์หก วันนี้นะครับ เรื่องของ อาหาร ของนักวิ่ง จบลงเพียงเท่านี้ ตอนหน้าจะเป็นในเรื่องอาหารเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตอนที่เจ็ด จะเป็นเรื่องของสัดส่วนต่างๆ แล้วก็เมนูบางเมนูที่ผมว่าจะมาเล่าให้ฟังเนาะ ฝากติดตามผลงานต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ